ยินอันทางว่าเตียงว่าอะไรว่าบ่ให้สแตลเมื่อนะสิหาผัวบ้านโคให้ไล่ผู้หนึงว่าซั่น
เอาโลด
เว้าหยอกเด้
บ่ห่วงบ่อ้ายบ่ห่วงบ่
เออ เราเอาอีกผู้หนึงเขาก็เอาอีกผู้หนึง
อ้าว
เอาคุ้มเหนือนี่โลด
สินั้นบ่
เออ
อ้าวแล้วสวัสดี
เอาแล้วบาดนี้เนาะ
เออเนาะพี่น้องเอ้ย
เนาะล่ะคือสิเอาหลายแท้เนาะ
อืม
แต่แม่ก็ยังเอาได้เนาะ
บ่คือเจ้ากับสแตลแพ้อายุใหญ่กว่ากัน
เรา
สแตลอายุใหญ่กว่าเจ้าบ่
อืม
ลื่นเฮาบ่แม่นปีปลาย2ปีบ่
บ่โอ้เจ้าจะปีสอนนี่ซะ
ปีหนึง เฮากับ29 30 30
อ
โอื้
ม
ก็ยังเป็นรุ่นน้องเขา
อ่ะพ่อแม่พี่น้องเลย เปิดผ้ามาก็อยู่บ้านสาวแตวเนาะกับทักทายสำบายดีเด้อบ่ว่าสิเป็นพี่น้อง ภายในประเทศและนอกประเทศ กะขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวมุกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยโอ้ มาตะ มักแตงแล้ว เพื่อก็ดีเนาะปลูก แนวกินแนวอยู่ ว่าตาก็มาตั้งแต่ กับสาวมุกตั้งแต่พุ่นน่ะ
คือว่าเจ้านี่ก็เฮ็ดเป็นแม่นบ่
ที่โดนเติบละ
แล้วก็สิใส่ตัวนี้ก็สิเทรางแล้วก็ใส่ประตูเลื่อนเอา
อืมสำบายดีเด้อเนาะทางนั้น
ให้มีเงินก่อนหาเงินได้พุ่นแหละ
โดย
สำบายดีเด้
เจ้าสบายดี
อโดย
อยู่ดีมีแฮง
หาสะก่อนเนาะ
โดย
เลย
ตอนนี้ก็ยังตั้งหลักบ่ได้
มันซอกเวียกยากอยู่พี่หาเงินยาก
บ่แม
อืม่
นเจ้าบ่ฮู้ถิ่นฐาน
อ่า
บ่ฮู้หมู่ฮู้คู่ งานน่ะบ่อึด แต่เจ้าบ่จักว่าสิไปถามไผ
อ่า
<laughs> มันบ่คือถิ่นเฮาได้เนาะ
โดย
งานบ่อึดอยู่ดอกแต่ว่ามันเงินเดือนก็ถูกๆแค่นี้นะ
คันซาอยู่บ้านพูดเลยมันกะเจ้าโทรหารถมีเวียกกะเจ้าโทรหา
อื
อืม
ม เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกรรมกรมาก่อนเนาะ
บางมื้อก็ได้มื้อ5-6แสนบางมื้อก็ได้300,000
โอ้ อืม
อืม
มื้อใดบ่ได้ไปเราก็ไปป่าก็ได้มื้อ2-3แสน
อื
อืมอืม
มื้อแสนปลายนั่นแหละ
ม
คำว่า
อืม
ไปบ้านหกบ้านแหก็ได้มื้อ2-3แสนคือกัน
อืม เอาสมมุติว่าพาเมียเมื่อนี่สิแบบว่าไปหาเงินอยู่พุ่นบ่
บ่มายามอีพอซื่อๆนั่นแหละ
ยามแล้วก็ลงมา เอาได้สิได้เวียกได้งานซะบัดนี้
เอ้าต่างไปเอาซอกหาปูหาปลาแช่แห้งมาไว้กิน
อืมอยู่ใกล้แม่น้ำบ่บ้านเจ้านะ
แม่นแหละอยู่น้ำมันบ่อึดบ่อนหา
อื
เออ
อืม
ม
เราเลือกบ่อนหาเลยอยู่พุ่น
ปลาก็สิได้แม่นบ่
โดย หลายแล้วบ่
อืม จะว่าอยู่แถวเทินน้ำช่องน้ำหยังในกายบ่บ้านเจ้า ขึ้นทางนี้บ่ บ่ภูนากาย
ปูนากาย
จากบ่ภูนากาย
มันไปทางเวียงจันทน์นี่นึงนะ
อืมชื่อเลยอันนี้เนาะ
แม่นแหละทางเลขที่13 ทางตรงเลย
อืม อืมอืมอืม
อ๋อ
สมมุติเราขึ้นรถนี่ประมาณจักโมงฮอดพู้น
คันขึ้นอยู่พี่ประมาณ7-8โมงก็อยู่ฮอดพุ่นก็ประมาณ ประมาณ 3-4 โมงก็ฮอด
โอ้ไกลเติบได้นี่นะ
ไกลเติบเลยเนาะ ประมาณจักกิโลนะ จักลักแต่ว่าเจ้ากาเบิ่ง
บ่แม่น300ปลายบ่
อ๋อจ้ะ
กลัวอะไรข่อยว่าขันนี่แหละกลัว
300ปลาย
ขันเวียงขันนั้นลงปากเซ300-400นี่ก็ยังบ่ฮอดแบบเฮมื้อเฮมคืนเนาะบ่ท่า
อืม
เออ
แต่นี่
ข่อยว่าไกลกว่า
400ปลายฮอดปากเซ
อืม
อืม
400ปลาย500
แม่นแต่ยังบ่ได้ข้ามคืนคือเจ้าได
ฮอดสาละวันนี่ บ่แม่น700พู้นหวะ700ฮอดสาละวันเนาะ
อืม
จังว่าเด้อข่อยก็บ่แน่
ประมาณ 700 ประมาณนี้แหละ
อืม
700 700ปลาย แต่บ้านเราไปหาสาละวันก็
สมมุติเฮามาแต่เช้านี่ก็
แต่บ้านเรานี่ลงไปหา บ้านเราหั้นก็ประมาณหม้อง300ปลาย
อืม
กับ
7-8 ชั่วโมง
ทาง บ้านเฮามันก็บ่ดีเนาะมันทางยากมันก็บ่
โอ้ทางสะดวกอะเดะเออนี่แม่นแหละ
สะดวกแล้วบ่ อ๋อ
เขาเจ้าเฮ็ดทางสี่เลนใหม่เลย
โดย
เขาเจ้า แบบว่าเขาเจ้าแปลงใหม่เบิดล่ะทางน่ะ
อืม
แล่นแบบสะดวกเลย
โดย
สะดวกสบาย
รถใหญ่นี่ส่ำสิแล่นแหละ120 120พู้นแหละเข้าโค้งนี่ 80 100พู้นแหละ
บ่แม่นอันทางบ้านเจ้านี่
อ๋อแต่
บ่แม่นฮักศอกคืออันศอกเฮานี่บ่ทางนะ
โอ้มันทางมันกว้าง
โอ้
เขาเจ้ารู้ทางแล่น
อืม
เสียวเสียวข่อยขึ้นแถวนั้นอะย้านเลยทางมันแบบคดงงเนาะ ขึ้นตามตีนภูตีนหยัง
แม้แต่เรา ขับรถขนาดเราขับรถจักรซื่อๆยังบ่ฮอด80จักเทื่อ
อื
อืม
ม
เดี๋ยวที่นี่แหละอันน่ะคือสิไปแล้วเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่แล้วก็ลงมาอยู่นี่คือเก่า งานการก็คือสิชอกหาแถวนี้แม่นบ่
มาหาอยู่พี่คือเก่าหั่นน่ะ
เออ ให้ลูกให้เมียแหละถามเฮ็ดอะไรเฮาบ่ลืมบ่เคยก็ให้ลูกเมียถาม
คือไปนา ลุงนาป้าก็เราก็ถามอยู่ให้เพิ่นซอกให้อยู่เวียก
โดย
อืม อยากไปเฮ็ดเนาะ
เพราะว่าเราไปรับเหมานำคนอื่นเขาก็อันนั้นนะ
คำยามได้ยามหนึ่งเนาะ
ถ้าแถวเซโนเฮานี่ก็มีหลายอยู่ได้แต่ว่ามันก็คือว่าแหละมันเจ้าว่าอยากมานอนเฮือนเนาะ มันไกลเด้
แม่นคันสิโนมีงานตลอดเลยเนาะ
อืม แม่น
ตั้งแต่นั้น
อยู่ไสก็เขาเอาเบิดอันเบิดเมียเบิดลูกว่าเขาเคยบอกข่อยอยู่นะข่อยดื่มเลย เอาเบิดครอบครัวนี่ จักอยู่ไสดื่มเนี่ยข่อยก็บ่ได้ใส่ใจ โอ้โหสาวแตว้
โอ้ทางสาวแตวสำบายดีเด อเนาะ
โอ้
อืม
สดใสงามกว่าเก่าเนาะเมียเจ้าเนาะ อืม
เออบ่ทาครีมเราก็บอกให้ทาเด้เราเด้
อ๋อ
แม่นบ่
ว่าให้หมู่เบิ่งงามเราก็แฮ่งดีใจแล้วเนาะ
เพิ่นเป็น เพิ่นเป็นห่วงเมียปานใดเนาะ
เออ
โดยสบายดีเด้อทาง
<laughs>
เจ้าสบายด
อ้ายเด้อ
เนาะ
ี
โดย
บ่ได้ห่วงบ่
ป้า
เออ
โอ้บ่ได้ห่วงเมีย
โอ้มี คนมาลิ้นนำมานั่นเราก็แฮ่งดีใจแล้ว
อ
โอ
มีค้นมาดินหลายมันเมีย
ม
โอ้
เขาจะได้มีหมู่มีคู่เนาะ
บางคนนี่ก็
โอ้มันหมด มันกลายยามห่วงแล้ว
เจ้าของเมียเนาะ
อายุหลายแล้วเนาะ
เออ
มีแต่ฮักเพลงกันไปคือว่าเนี่ยผู้ลูกชายกันแนมยืนเบิ่งอยู่พุ่นน่ะ
เนาะ
กองเชียร์นะ
เอาแม่ออกล่ะอาซื้ออันปีโป้มาให้เนี่ยเอามาฝากเอา
แต่คือเจ้าไว้
นี่ กินได้ได้เพิ่นเนาะ
ทุเอาไว้
ใหญ่เติบเลยวันนี้เนาะ
ทุจ้าเด้อ
อ่ะ
บ่ได้เห็นแต่เหิง
คือ
มาเอาไหม
รู้สึก
อ้วนเนาะ
ล่ะมาเอาไว้
เกลี้ยงคือแบบมีเนื้อมีหนัง
คืออ้วนขึ้นมานี่เนาะ
เออ
จ้ากัน
อ้วนแล้ว
อืม
อยู่นำเฮามีแต่กินบ่เซาเว้ย
ทุจ้ากัน
อื
เนี่ย
ทุจ้ากัน
เนาะโอ้แสดง
ม
นี่มาถูเอาไว้
ว่า สแตลเจอของแท้แล้วสบายนี่
อืม
อืม
เจอของแท้แล
อาทุจ้
้ว
ทุจ้ากัน
า
ทุก่อน
อืม
ถูกัน
ทุเอาไว้
อยู่กับคนนี่แบบลูกนี่
แล้ว
ทุเอา
ถูไว้ก่อน
กินแบบบ่ได้
เนาะ
เอา
ทุก่อน
อดเนาะ
โลดสละเอาบ่ถูกก็เอาเอา
ทุเอาลูก อ่า
โอ้ย
หมอบไป
ทุก่อน ทุป้าก่อน
อ่า
โอ้
เอ
ปีหน้าไปพุ่นทุพุ่นทุป้าพุ่น
อ
ถูไว้
อ่าเพิ่นอายเพิ่นอาย
เนอะ
ไอ้
เออแต่เพิ่นก็จักความอยู่หัก
ได้น้ำกิน
เนย
อาย
แล้วก็ห้องพ่ออยู่บ่ห้องพ่อบ่
เลย
ห้อง
เอ
อื
อืม
เอาอยู่
ม
อโดยโดย
อ้วนขึ้นมานี่เนาะคือเกลี้ยงเนาะ
อืมเกลี้ยงได้สดใสได้เพิ่นก็ได้
อืมแบบ หน้าตาก็บ่ได้คือตะกี้เนาะ
เนาะ
เอามันแบบครบเลยเด้เนาะ
ตะกี้น่ะมอมแมม
อืม
แม่พ่อลูกเลยครบเลยเด้สมบูรณ์แบบเลย
อืม
อุ้ยอายอีกเอ้ย
<laughs> อบอุ่นนะเราก็ได้
เอ้ย
โดยพากันกินข้าวกินน้ำ
อ่า
ป้า
หรือว่าสานี่
กินแล้ว
พากินข้าวแล้ว
อ๋อพากันเฮ็ดหยังสู่กันกินแต่ละมื้อ
ปิ้งไก่บ่มื้อนี้
โอ
ปิ้งไก่แล้ว
อืม
้
ก็นึ่งเห็ดปวก
อ
จุ
อืม
อ๋
แจ่ว
ืม
อ
ไปหาเห็ดปวกได้ดีเนาะ
แล้วก็ทอด
เออ
อัน
อีกกะลำ
ฮอทดอก
อื
แล้วก็คั่ว
ม
กะหล่ำ
โอ้หลายอย่างอยู่ดินี่เนาะนี่
อืม
อยู่สองคนก็กินหลายแนวแท้
หลายแนวเนาะ ให้เป็นคนไปหาเห็ดปวกค่ะ
เฮานี่นะ
โอ้เมียอยู่เฮือน
เฮาไปหาอยู่นี่นี่แคมป์ห้วยนี่
อืม
จ้ากัน
เอาย่างไปนี่ก็ ไปได้อยู่ก้องโคกสะฟางนี่
โอ
อ๋อใกล้ๆนี่ซะ
อ้าว
้
เนาะ
น่ะ
คือดีแท้เนาะ
แถวนี้ก็ออกเนาะแถวนี้ก็
บ่ ยืนอยู่นี่ยืนอยู่ระเบียงเฮือนนี่ มันล่มแล้วมันตีมาทางนี้เนาะเออมันหอมมัน
มันหอมบ่ โอ
กิน้มันมาทางนี้
ตา
มันต้องมีแล้วอ่ะ
โอ้เนาะ
ทางนี้ก็จับมีดเด้จับมีดจับผ้าไปเลาะเบิ่งอ้าวเฮ็ดปวกกับห้องเมียเอามีดบอกมีดบางเอากระตอกกระตา
เนย
อืมโชคดีดีดอนี่
ไปให้
เนาะ
เนาะ
บัดเจ้าไปหาบนมือยังบ่ได้ติ
อืม
กระเจ้ามันคือว่ามันมักไปไกล
อืม
เนย
ถือว่าดอกมันบานนะบ่
บ่จูม
โอ้คือหอมเนาะมันแดดบ่
มันมีโตบานโตจูมเด้
อื
อืมเห็ดป
ม
โตบานนั้นดอกบานนั้นก็ประมาณหม้อง10หนึ่งนี่แหละ
วกหยังช่วงนี้นะ
พวกหน่อย
อืมปวกน้อย
เห็ดปวกน้อย
อืม
อืม
แล้วก็เห็ดปวกจิกนะเนาะเขาเอิ้นเนาะ
ตาสะอ่อนเนาะ
โดย
อืม
อยู่ทางบ้านเฮาพัดมีตั้งแต่เห็ดปวกหน้าดำเห็ดปวกฟาน
อืมอืมอืม
ทางพุ่น
อืม
แล้วก็เห็ดปวกไก่น้อยหั่น
อืมอืม
เห็ดปวกแดงหั่นหลายบ่มีผู้กิน
อืม
อืม
ใช่จ้ะคืออันนะสแตล
คือว่าแล้วมัน ถิ่นฐานมันกว้าง
เป็นได้เมื่อดำนานะได้เท่าไร มาให้ทั้ง
เขาบอกบ่ต้องเอาเงินยังเอามาอยู่ 200,000
บ่เออ
อื ม
อ้ายเพิ่นซอยยังหลายกว่าหั่นน่ะบ่ต้องเอาอะเขาว่า
เอ อ
เออ
เพิ่นมีน้ำใจ
ผู้เพิ่นซอยเฮา
เออเพิ่น
บ่
น่ะบ่ต้อง
มีน้ำใจ
เนาะ
เอาอะ
ให้เนาะ
สาวแตว
เออ
มาแล้วก็
บ่เอามันคือว่านั่นเนาะ
เป็นจังได๋เจ้าแต่เมื่อ
เราก็
บอกว่าบ่เอา
วันโคก
เออ
ว่าบ่ได้ให้ข้อยให้ชี้ใช้
อ๋อ
เมื่อให้ร้านเนาะ <laughs> เมื่อให้ร้านแล้วก็บ่ได้ให้เอิ้นชาวแต้วเมื่อให้ร้านน้อยเนาะหาพอได้ซื้อขนม
เออ เพิ่นก็อยากซอยอีกหั้นแหล้วเนาะพอได้ใช้ได้ซอยบ่
อืม อืม เป็นได้ชาวแต้วเมื่อไหร่เป็นได้เห็นมันโคก
ม่วน ม่วน
ม่วน
ม่วน
ม่วนบ่
เมื่อยอีกบ่
เออ
ม่วนแล้วลูกบ่ไปนำเด้
<chuckles>
ลูกอยู่นำเฮาเด้
<laughs> โอ
เออ
แม่มาฮอดปึ๊บก็กัดกันเลิศเลย
้ บ่
เออถือว่าเพิ่นบ่อยากถือกับแม่เด้นี่เพิ่นนี่เนาะ
เออ
ไว้มาเมื่อยเนาะโดดขี่กับฝ่ามือตอกให้แต่ละวะ
เออ
อาเจ้าบ่ได้เมื่อนำซะบ่
<laughs> เอาลูก
เอาลูกอยู่เฮือนสองพ่อลูก
เอาลูกอยู่เฮือน
อืม
อยู่เฮือน
เออเมื่อแต่สแตล โอ้ได้ยินอันทางว่าเตียงว่าอะไรว่าบ่ให้สแตลเมื่อนะสิหาผัวบ้านโคให้เราอีกผู้หนึ่งว่าซั่น
เออ <laughs>
เอาโลด
เราเว้าหยอกเด้เออ
บ่ห่วงบ่อ้ายบ่ห่วงบ่
เออ เราเอาอีกผู้หนึงเขาก็เอาอีกผู้หนึง
อ้าว <laughs>
เอาคุ้มเหนือนี่โลด
เซ็งกันบ่
เออ
อ้าวแล้วสวัสดี
เอาแล้วบาดนี้เนาะเออ
เอ
เนาะล่ะคือสิเอาหลายแท้เนาะ
อเนาะพี่น้องเอ้ย อืม
แต่แม่ก็ยังเอาได้เนาะ
เออ <chuckles>
เออบ่คือเจ้ากับสแตลแพ้อายุใหญ่กว่ากัน
เรา
อืม
สแตลอายุใหญ่กว่าเจ้าบ่โอ
ลื่นเฮาบ่แม่นปีปลาย2ปีบ่
้ บ่โอ้เจ้าจักปี
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
สอนนี่ซะ
เฮาก็29 30 30
อ
โอื้
ม
ก็ยังเป็นรุ่นน้องเฮาอีกได้นี่เนาะสแตลจักปีก็สแตลลืมเลยจ้ะ
31
31โอ้ก็ห่างกันนำปีเนาะ
ยัง
อืม
ยังบ่หมด
ก็คือเจ้านี่แบบเป็นหนุ่มโสดแล้วว่าแบบบ่เคยผ่านการแต่งงานบ่
บ่เฮาก็เคยเอาเมียมาก่อน
อืม
โอ้ก็เคยเอาเมียคือกัน
โดย
มีลูกอยู่บ่เจ้าก็มีลูกบ่
บ่
บ่มี
บ่ทันมี
โอ
แบบว่าเมียก็เป็นแบบว่าเราเคยเอาแล้วมันบ่มีลูกกันแหละก่อนเราสิปะ
้
เอา <chuckles> อยากมีลูกบ่
อ๋อ มาแล้วก็อยู่นำกันจักปีจึงฮู้ว่า
นั่นแหละ
อืม
เมียบ่มีลูกบัดนี้
อยู่นำกันฮอดปีปลาย
โอ
อ้
แล้วพออยากืได้ลูกแล้วเมียว่าบ่มีลูกให้เนาะ
ม
เขาบ่เอาให้
เขาบ่เอาให้โอ
นะมันลักกิน้ยาคุมเราแนมปืดเบิ่งกล้องสาดปะโถ
โอ
มัด้ยาคุมซ้ำนี่
อื
เฮ็ดได้สิให้มันมี
ม
แต่ว่าเราไป4 เดือนทำอิฐหันมี
อืม
อืม
ติด
อืม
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 สิได้แล้วพัดไปกินยา
กินยา
กินยา
อืม
ออกบ่
ฟอกเลือด
โอ
อ
กินยาฟอกืเลือดมันละลงบัดนี้
้ โดยโดย
อืม
มันเป็นกำลังเป็นดักแด้นะ
โดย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 
อืมอืม
มันลงเป็นก้อนแล้วเด้
อื
ม
เป็นดักแด้แล้ว
มอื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 ม
คืองานอ่อนๆว่าซั่นๆเนาะ
แล้วนี้เจ้าก็เลยไปเห็นเห็นนั่นก็เลยคิดว่าเพิ่นนี่คือสิบ่อยากได้ลูกนำกันกับเฮาแม่นบ่
แล้วว่ากับเจ้าก็เป็นสาวแม่ฮ้างอะนะ
อื
อื
แล้ว
ม
ม
ก็คิดว่าเราสิบ่ฮักลูกฮักเต้าติบ่
เออ
อืม
แม้แต่เครื่องนุ่งเฮานี่เครื่องเฮาใหม่ๆนี่เฮาขนให้ลูกเบิด
เพิ่นคิดแบบนั้นบ่ อื
อืม
ม
อืม
เฮานุ่งมีตั้งแต่เครื่องเก่าๆขาดๆเฮาไปอยู่นำเมียเก่าเฮานะ
โดยโดยโดย โอ
อืม้
แล้ว
นี่เลิกกันได้จักปีซะก่อนสิมาเจอทางเอื้อยแตวเพิ่น
ก็ เลิกกันได้ ปีปลายบ่ปีหนึ่งปีปลายนี่
อ๋อ
อืม
แล้วไปเห็นกันแบบไดซะกับสแตลนี่เนาะ
แล้วแหละ
ฮะ
เฟซบุ๊กนี่แหละ
แท็กมา
บ่
เจ้าว่าเออ
อ๋อ
โอ
เฟซบุ๊กได้ซุมื้อนี่
้ทางสแตลบ่อันแท็กไปหาอ้ายเพิ่น
ทัก ทักไปหาอ้าย
เลย
เออ
เพิ่นทักมาเพิ่นกดยกโป้มาอีกเด้
ว้ายเนาะ เราเลื่อนไปเลื่อนไปคนผู้นี้คือถือใจแท้เราว่ะ
เอ้
ทักไปกันแน่ดิ
ก็เลยทักไปหาก่อนเราว่ะ
กดยกโป้มาเราก็กดยกโป้คืนไป
เออ
อ่า
มาเท่านี้เพิ่นทักมา
เออ
อ่า
เจ้าชื่อหยังหั่นน่ะ
อ่า
ชื่อพรน่ะเจ้าได้สัก
โดย
ชื่อแต๋วหั่นน่ะ
เอ
อ่า
บ้านใดอ่ะ
า อ่า
อยู่เซโนหั่นน่ะ
อ่า
อยู่บ้านดงบักยางหั่นน่ะ
เอ
อ
อ่า
ื
อว่าแล้วก็เฮาก็ร่วมกันกับบ่อยากตัวอยากหยังหั้นแหละเนาะบอกตามความจริงว่าซั่นทางสาวแตวแล้วก็ได้
ม
เราบ่ตัวก็สาวแต๋ว
อืมอืมเราเป็นคน
อืม
เราว่า
เราเป็นคนจริงจังเลย
ข้อยมีลูกสองคนได้ผู้หนึ่งล่ะอยู่นำปู่นำย่า
อ
อ
อ่า
ืม
ืม
ผู้หนึ่งล่ะอยู่นำข้อย ผู้
อ่า
อืม
น้อยล่ะอยู่นำข้อยผู้อ้ายล่ะอยู่พู้นหั่นน่ะ
อ
อื
ื
ม
อืมอืมอืม
ม โดยโดย
เดี๋ยวเดี๋ยวที่นี่นะวางแผนกันนะบ่บัดนี้ที่ว่าเจ้าอยากได้ลูกนี่สิเอาเพิ่มบ่เดี๋ยวนี้ว่า
เอาเพิ่มก็
ฮะเอาเพิ่ม
เมีย เมียสิเอาให้ล่ะ
เอาแล้วบัดนี้
อ่า
สเตลพร้อมนะบ่
เออ
พ่อนะบ่ <laughs>
ยังบ่พร้อมเนี่ยเราว่าสาวแตวผู้นี้ก็ยังแบบยังโสดยังชนอยู่เราว่า
ยังน้อยอยู่เลย <laughs>
อืม
เออนี่
บ่แม่นหยังดอกแก่โตไปแล้วมีลูกมันยากยาก
โอ
เอ้อ
เฮาเอาตอนเฮายังมีอายุยังหนุ่มใน
แม่น
อือ
ภายในเนาะ
ตอนเราแข็งแรงนี่เจ้าเอายามเอาได้
แม่นแม่น
อืมอย่างที่ได้ก็ให้หมอนี่ใหญ่จัก5 ปีก่อนเนาะ มันสิชนกันได้ถ้าว่าได้ก็พอดีชน
อืม
บ่สนแหล้ว
ฮะ
พอดีเลยแหละไปโรงเรียนก็ไปนำกันโลด
เอาคนละคนบ่
พอดีอันนั้นเนาะ
โอ้ผัวบ่คิดแบบนั้น
ผูเพ่งหูเลย
โอเคเวลาทางสแตลนี่ยังบ่ฮู้ว่าสิได้พร้อมหรือบ่ล่ะว่าเนาะสแตล
สาวแตวพร้อมนะบ่สาวแตว ทักให้
แต่
ฮะ
แล้วแต่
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 เออ
อหย่างเนาะบาดนี้
ให้ยังน่ะ บักล่ะ
เพิ่นโอ้เพิ่นเอารถขึ้นบ่ได้เพิ่นเลยเอารถขึ้นกองดินทรายบ่ได้
เอ้ ย เนาะลูกชายโทนนี่
เออ เพิ่นเด้ ไม่ได้อันเดี๋ยวนี้ค่ะมีพ่อใหม่นี่เพิ่นก็บ่ได้สอบบ่
ภาษาเด็กน้อย
บ่ได้สอบ
อ
เออ
ส่วนหลายอยู่นำเรา
ืม
ลูก
อืมบ่แล้วก็เพิ่นก็อาจจะว่าอบอุ่นหั้นนะเนาะ แบบมีพ่อมีหยังก็อบอุ่นนะเด็กน้อยมันก็รู้จักแล้วที่ว่ามีพ่อมีแม่แบบอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาก็อบอุ่นก็มีความ
อืม
บ่ทันตีซ้ำให้ซื่อๆก็ให้
สุขนะอืม เออ
อืม
อ่ะเนี่ย
อืม
แต่ว่าแม่ให้นี่หัวเซย
ฮู้ไว้พุ่นแหละ โอ
อืม
เออ้ โดดเหยียบเซยแหล้วแม่ให้จนถึกฝ่ามือพุ่นแล้วจะค่อยให้
เอ อ บ่
อืม
เออ
เด้อเพิ่นก็จักเนาะ
เคยอยู่กับแม่เด้อืม
อื อๆๆๆโอ้ใช่ๆคือว่าเฮ็ดได้คือว่าล้างถ้วยล้างบวงเก็บแม่นแต่ซักเสื้อผ้าสิพากันไปไสบัดนี้
อ๋อมันก็ซักจั่งซี้ตลอด
อืม
อืม
นุ่งแล้วก็ซักแนวนี้แหละ
โอ
อืม้
บ่แม่นว่าเราสิหมกไว้หั้นมันก็เหม็นแหล้วเนาะ
บ่จะว่าซักเก็บเครื่องเก็บหยังน่ะคือว่า
บ่
สิได้ยินคือว่าสิพาเมียเมื่อบ้าน
โอ้พู้นทิศหนึ่งทิศปลายพู้นแหละ
อ๋ออย่าว่าสิเมื่อไวๆนี่บ่แม่นบ่
โดย
อื
ยัง
ม ทางสาวแตวยังบ่เคยเห็นบ้านอ้ายเพิ่นบ่ เคย
ยังบ่ทันเห็น
กาย
ยังบ่เคยเห็นบ่
ปู่เห็นย่าจักเทื่อเห็นแต่
เห็น
เออยังบ่เคย
รูป
เออ
เห็นบ่
เลย
เราก็มีรูป
เออ
เราถ่ายกับเพิ่นตอนเราไป อุปถากพ่อแม่ครูบาอาจารย์หั้นรูปหนึ่ง
อื
เราเฮ็ดเวียก
อืม
ม
เราสร้างวัดนำเพิ่นเด้เราเพลียแรง
อืม
โดยโดยโดย
เราเพลียแรงอยู่หั้นก็4-5 ปีนี่แหละ
อืม
อืมอืมอืม
แล้วก็คือทางสาวแต๋วยังบ่เคยเห็นแต่วันนี้เจ้าก็เลยถ้ามีโอกาสก็สิพาทางเมียนี่เมื่อเยี่ยมเพิ่น
เด้อ
โอ้พากัน
ต่างเมือหาอยู่หาปูหาปลามา
อื
ไว้กินแหน่
มบ้านไหนบ้านเจ้า
อืม
บ้านท่าบก
บ้านทาบก
เด้อ
ไปทางใดน่ะ
ไปทางเวียงนี่
ขึ้นทางเวียง
ทางเวียงจันทน์
โดย
โอ
ก้องเวียงจันทน์ลง้มาหน่อยหนึ่ง
อืม
อืม
อืมไกลโลเนาะเข้าไปต้องได้นั่งรถเมล์ได้เนาะ
ติดเวียงเลยเนาะพังเพิ่นเว้าเนาะ
แม่นแหละติดกันละกับเวียงจันทน์
อื ม
ว่าติดก็บ่ติดดอกมันอยู่ในระยะกลางระหว่างเวียงจันทน์กับปากซัน
โอ
อืม
้
อืม
เพราะว่าสิเว้า
กายบ่ปากซัน
กาย
โอ้กาย
ไกลขึ้นไปอีก
ไกลดิซะเนาะ
เว้าแล้วครึ่งต่อครึ่งนะ แม่นบ่ครึ่งต่อครึ่ง
อืม
แม่นแหละ
เวียงจันทน์บ่
คันมาปากซันนี่ก็ประมาณหม้อง57หลักประมาณนั้นแหละคันว่าเรา
โอ้
ขึ้นเวียงสิก็ประมาณหม้อง72หลัก
อื
ประมาณนี้
อืม
มอืม
เอาก็พากันไปแต่สิขี่รถได้จะออกเมื่อไปนี่รถโดยสารบ่
โดยสาร
โอ
สองแถว้ขี่ออกสองแถวออกไปไป ขี่อั่นรถเมล์อยู่อั่น
ซิโน
เซโน
โอ้ค่ารถเท่าไรจากบ้านเจ้ามาพี่นะ
อืม
250,000
250,000
ถือว่า
ฮอดทางพี่
โอ้
ธรรมดาเนาะ
เลย
ต่อคนบ่
โดย
โอ
อืมต่อคนหนึ่
ต่อ
้
ง
คน
ต่อคนหนึ่ง อืมก็ถือว่าธรรมดาเนาะมันก็บ่ได้ใกล้เนาะไกลเติบ
โดย
สองคนก็500,000เนาะ
โอ้ถ้ารถส่วน
กลับไปกลับมาก็
อืม
ตัวนี่แฮงเบิดหลายเด้
ล้านหนึ่ง
เราต่อเขา
เจ้า
อืมอืม
เขาเจ้าก็ยังได้
อื
อืม
ม
อืม
สองคนนี่350,000ได้บ่อ้ายจั่งซี้
อ๋อ
เออให้เพิ่นเขียนฟรีเดียวให้เลย
อ๋ออ๋ออ๋อก็
ก็ได้
อืม
ลองต่อเบิ่งเนาะมันก็ต่อรองกันได้
อืม
แม้แต่เรามีเงิน250,000นี่เรามาตั้งแต่พู้นน่ะคิวรถหลักแปดปากเซพู้นน่ะ
แม่นบ่
อืม
อืม
ก็ยังฮอด
อื
เวียงจันทน์เลย
ม
อืม
อืม
มีเงิน250,000ติดถุงเงินซื้อน้ำก็บ่มีจ่ายเงินค่ารถเบิด
<laughs> โอ
อืม
โดย
ไป้โอ้ย
เราก็เว้านำเพิ่นเนาะ
อืม
เออ
เราก็
บ่
เออ
ขอนำเพิ่นแหละ
เงินไป เงินซื้ออยู่ซื้อกินเดินทางตอนนั้นเราเมือจำปาสักเด้
อืม
มันล่ะมาหมดอยู่คิวรถหลักแปดหั้นเหลือเงิน200,000ปลาย
อืม
โอ้ เอาแล้วบัดนี้เราอยากขอถามเนาะก็คือตอนที่ว่าโคเจ้าคบหากันกับเอื้อยแตวนี่เนาะสาวแตวนี่คือแบบคะลองอิหยังก็คือว่าเว้ากันได้เรียบร้อยแล้วบ่
เด้อ
เท่าใดคะลองถึงจะ
ค่าดอง5 ล้านงวดที่หนึ่ง
อืม
หาลายงวดตัวหนึง คือเบิดอยู่กับหันแม่นบ่ โอ้ เบิดอยู่กับเงินอันนั้นงัวอิหยังก็อยู่กับเงินหันเลย
บ่ งัวก็ต่างหากเงินก็ต่างหาก
อ๋อเงินต่างหากงัวต่างหาก
งัวตัวหนึ่งเนาะ
อืม เนี่ย
สิจบคลิป
โอ้ใจจบคลิปเอาจบซะเจ้า โดยเนาะเฮาก็คือเว่าแหละเนาะเฮาก็อีกอย่างเฮาก็บ่แม่นผู้บ่าวกับผู้สาวเนาะมันก็ต่างคนต่างมีครอบครัวนะเนาะ ก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเอิ้นจำนี้ก็ถือว่าโอเคแม่นบ่
โดย
เรื่องเงินค่าดองพี่น้องเอ้ย อืมหากแต่ว่ายื่นอิหยังเรียบร้อยแล้วเบิดเรียบร้อยแล้วแม่นบ่
ยัง
ยังอยู่
ยืนล้านหนึ่ง
ฮะ <laughs> ว่าโอ้ยื่นไปก่อนแล้ว
<laughs> ยังเหลือ4 ล้านเนาะ
ติดหนี้ไว้ก่อน
ล้านหนึ่ง ติดหนี้บ่
ดาว
<laughs>
โอ
ซื้อ้ดาวหนึ่งแถมหนึ่ง ดาวหนึ่งแถมสองผู้หนึ่งอยู่พุ่นเด้
<laughs> โอ้ โอ้บ่เออมัน
เลย
โทรศัพท์เครื่องหนึ่งอะว่าจะเอาให้ลูกชายอันผู้บักผู้อ้ายหั้นก็บ่เห็นจักไปทางใด
อื ม
อืม
อื
แม่เพิ่นเอาไว้
มอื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 ม มาแล้วก็
โทรศัพท์เราสองเครื่องเด้สัมผัส
อ๋
ให้ลูกอัน
โดย
อโดยโดย
หนึ่งเห็นลูกอยากได้
อืมอืมเอาแหละบัดนี้ก็คือว่าตอนคอคือว่าเฮ็ดผูกแขนน้อยบ่สแตล
อืม
โดย
เออแล้วสิเอาผูกแขนมันนั่นด้วยบ่สิบ่เฮ็ดใหม่บ่หรือว่าเอาแค่นั้นจบบ่
ถ้ามีก็เฮ็ดอยู่ถ้าบ่มีก็
ถ้ามีก็เฮ็ด
ปะหั้นละ
อืมคำบ่มีก็ผูกซำนั้นพอแม่นบ่
โดย
เอออืมอืมอืมก็ดีคือกันเนาะเฮาก็แบบว่าขอไปเลยแล้วก็ผูกไปเลยเนาะ
แม่น
ถ้าเฮาบ่มีก็มันยาเลย
โดย
โดย
อืม
มีตั้งแต่ผัวเมียลมกันเอา
อืมแม่นความ
โดย
โดย
แม่นความเนาะ ยังอีกบัดนี้
โอเคออกมาเถอะเนาะสิได้กลับปะเด้ออ้ายเด้อมื้อนี้เด้อทางสาวแต๋วโดยอ่ะสำบายดีเด้
เจ้า เจ้าสบายด
อโดยี อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะทางบ่าวตาก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทางบ่าวตาบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องทางนี้บ่าวตาก็สิได้กลับคำว่าสำบายดีสำบายดี